สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม รถเดิมๆแต่งสไตล์คาเฟ่นะครับ สวยๆเลยคันนี้ หล่อๆเลยนะครับ ชุดสีเดิมสวยนะครับ ใหม่ๆไร้ริ้วรอยเลยนะครับผม ตัวถังสวยมากนะครับ จัดใส่แฮนด์จับโช้คนะครับผม พร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆท่อเดิมนะครับผม ใส่เกียร์โยงนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ไมล์อยู่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับ ไมล์มีจางนิดหน่อยนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับ สภาพสวยเลยคันนี้ใหม่ๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ